ค่ะ เจี๊ยบกะขอแสดงความดีใจกับพี่น้อง FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ ที่ติดตามคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะ ปู่เพชรภัทรนาคราชบนล่างเนาะค่ะ เพราะว่าบอกว่ามัก 0 เนาะค่ะมื้อนี้ แล้วก็เลขเก่งเฮาก็เข้าเนาะค่ะพี่น้อง เพียงแค่ว่ามันบ่แตกสามตัวตรง ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ ขนมน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ขนมน้อยเฮาก็เข้าสามห้องรวดเนาะค่ะพี่น้อง ยันตำลาวข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันศุกร์ที่จะถึง สำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญมา เจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปทำบุญให้เฮงๆรวยๆอีกทีเนาะค่ะพี่น้อง มีหยังกะทักแชทไว้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญกะทักแชทไว้เนาะค่ะ ศรัทธากะเฮ็ด บ่ศรัทธาก็บ่ต้องเฮ็ด เพราะว่าข้อยก็ซอยเฉพาะคนที่ศรัทธาในโตข้อย คนมันบ่ศรัทธาเฮา เฮาสิซอยหัวกะโปมันเฮ็ดหยังเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น อาจจะเว้าตรงนิดนึงก็ขอโทษขออภัยบ่นิดเนาะค่ะพี่น้อง ยาวไปเลยค่ะ สำหรับตำลาวข้ามฝั่งโขงที่จะถึงศุกร์นี้ เฮงรวยปังอีกครั้งค่ะพี่น้อง